โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กันในช่อง NAINOIZ นะครับผมงัดไปหนึ่งที งัดไปสองทีอุ๊ยเจ็บหนักนะ ตามได้ไหม <laughs> ถ้าหนึ่งอีก2 วิเพื่อน เฮ้ยอ้าวป่าเขาดำแดงเหรอ แจมหน่อย เฮ้ยโอ้โห damage ไม่พอต้นเกมเฮ้ย น่าตายนะ น่าจะพุ่งไปฟัน ทันอยู่โอเค <laughs> วีโอเซฟิกเกอร์ฟรีเลย โอ้ มาเยอะเลยวะ หยุดเทลมันจะมาไหม <laughs> เทลมันน่าจะมานะ ดักรอไว้ก่อนมาปะ ไม่ไงมาแล้วเอ้า โอ้ไวโอ เสีย flicker ฟรีเลย ไม่น่ารีบเลย มาไหมมันจะโอเคมาแล้ว ไวโอรอสิ สวยสวยสวยงัดให้อุ้ยโดนตาม ตามเพื่อนตามตามตาม นั่นแหละ ให้ไม่ได้อย่างงี้สิ โอ้โหเมื่อกี้โดนตันก่อนวะ โคตรนานเลยนะรองเท้ายังไม่ได้ออกเลย โอเคมันพังกรต่อมา ป่ามาได้จบล่างแล้วแหละ เมดเราอยู่ล่างนะโอเคเมดเขาก็อยู่ล่างโอเคเลย ว่าอยู่บนโอเคได้มังกรว่ะ เฮ้ย งัดได้แล้วเพื่อนมา สวย นั่นแหละเฮ้ยเทลมา ถ้าหนึ่งอีก2 วิเพื่อน <laughs> ไม่ไหวนะ เฮ้ย ขอพี่ขอไปแล้ว <laughs> ไม่อยู่แล้ว อุ้ยขอแค่ได้นกแค่นี้แหละ ดีแต่ว่าที่มันไม่เช็คพุ่มนะมันก็ถ้าเช็คพุ่มน่าจะความแตก <laughs> ดีที่เขาไม่เช็คนะ ใจเย็นเพื่อน โอเค โอ้โหยิงไล่เขาซะละ เฮ้ยเมดมาเพื่อนเมดมันมา เมดมันมานะเพื่อน โอเคอันติพร้อม พร้อมมาก รอเขาโผล่อะ พร้อมงัด รอที่ไปโอเฮ้ยโอเคเขาเปิดตำแหน่งแล้วนะ รอเลย เราจะเข้าไปงัด โอเค ตามได้นะเพื่อนมี flicker อยู่ งัดไปหนึ่งทีโอ้โหงัดไม่ทันวะมัน flicker ไปก่อนโอ้ยเกือบตาย โอ้เกือบตายแล้วนิดเดียว โคตรน่าโดนเลยว่ะ <laughs> เอาวัดอย่างนี้ สวัสดีเทลสวัสดีโอเคผมน่าจะตายนะนั่นไงว่าละ โอเค แคลรี่โอเคเพื่อนตายตามกันมาสวยไปเลย มุมเดิมที่คุ้นเคย สวัสดี เฮ้ยโอ้โหแล้ว flicker ทำไมเนี่ย ตายตาย ตายไปโอเอ้ยโอไปโอตายแล้ว <laughs> flicker ทำไมวะเมื่อกี้เนี่ยงงนะงงกับตัวเองเนี่ย เพื่อนเราตายฟรีเลย กันบ้านให้ โอเค มันเสียติไปแล้ว แต่ไม่มีใครจะมาช่วยเลยเหรอโอ้โห ถามจริง ต้องการบ้านเองสินะโอ้ยใจเย็นเพื่อน <laughs> ให้เคลียร์คลิปเองครับพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวโอเอ้า น้องเวโอจะถอยเอ้า ชิบหายแล้วโอ้โห ด้านล่าง ล้างคูดาวเสร็จ โอ้โหนึกว่าไบโอมันจะถอยแล้วเมื่อกี้ผมก็เลยไม่ได้เข้าลึกตามนะ เตะมังกรไว้เพื่อนช่วยแครี่ก่อน เฮ้ยโผล่มาแล้ว โอ้ยโอเคปาออกมาแล้วเปิดให้สวยแตกสอง <laughs> เฮ้ยงัดถูกจังหวะด้วยนะ ป่าเขาจะขึ้นตัว ป่าเขาโอเคป่าเขาขึ้นวะ อย่าเพิ่งเข้านะเพื่อน เพื่อน เดี๋ยว เมดเขาจะขึ้นโอ้โหโดนอีก โอ้ตายกูว่าแล้ว <laughs> โอ้ยแกว่าจะมา ดักทางเมดซะหน่อยนะ ไม่ตายเลยมาดิ งัดไปหนึ่งทีเปหายตัวไปแล้ว รองัด หวัดดี หวัดดีโอ้โหแกมดับน้ำก่อนวะ ตามตายสวย โอ้ยโอ้โหเน็ตใจเย็นเพื่อน มันเห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้ว งัดหนึ่ง โอ้โห โอ้ตายมันไม่ตายกูตายนั่นไงว่าแล้วแม่งเอ้ย ไวโอถอยสิเพื่อนเอ้า เรียบร้อยเลยโดนเก็บสามเลย ไวโอไม่ถอยอะเมื่อกี้ ไอ้ เมด <laughs> อุ้ย ป่ามันน่าจะเห็นแล้วว่ะ โอเคเคลียร์คลิปไอ้ เฮ้ย เน็ตปิงเลยเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น โดนล็อกอีก มารับแล้วโอเค ตามเหรอ มาตามเหรอมาดิ เอามาเอา <laughs> เอาโอ้โหไม่มีสติก็ทำอะไรไม่ได้กันนะ โอ้ เพื่อนอยู่ล่างหมดเลยมาเคลียร์บนให้ก็แล้วกัน ล่างน่าจะไหวมั้งแต่กลางโดดว่ะลืมดูคลิปกลาง ขอโทษเพื่อน ลืมดูเมื่อกี้ ลืมดูเฮ้ย เอาแล้วมันจะมา อยากงัดมากเลยนะทีมไม่พร้อมเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคิวเลนเฮ้ย เฮ้ย งัดโอ้งัดอะไรกูเนี่ย <laughs> งัดอะไรโอ้โห ผมว่าผมต้องออกแหวนแทนดางแล้ววะ คิวเลนมันเริ่มเหิมเกลิมไปแล้ว <laughs> เอ้ยออกแหวนแล้วเฮ้ยต้องออกเปิด map อีกแหวนอะไรวะ ถ้าออกเปิด map carry เราน่าจะตายรัวๆเลยนะเราต้องกันไว้ก่อน อยู่บนกันเลย โอเคทำประดักเลย มันต้องโผล่นั่นไงว่าแล้ว สวัสดีคิวเลนสวัสดีเพื่อน สวย มันเมื่อกี้มันต้องคิดแน่นอนนะว่าผมไม่ขึ้นเลยเชื่อผมดิ โอเคเพื่อนกูออกล้างให้แล้วเอ้ยออกล้างออกแหวนให้แล้วเพื่อน มันอยู่ล่างหมดเลยวะ แล้วมังกรฟรี โดนเลยละ ล่างไหวไหมเพื่อนเอ้ย <laughs> สวย เอาวะ ไปโอเราเอาเรื่อง มันตีดาร์กกันใช่ไหม จริงนะเออมันตีดาร์กกันอยู่วะ ดักทันไหมน่าจะเดินมาทางนี้นะ โอ้โหเรียบร้อย แม่งออกนอกพุ่ม มันเห็นมาแล้ว รู้มากซะด้วย ถอยก่อนเพื่อนเพื่อนถอยก่อน
I wouldn't trust a mage as far as I
โอ้โหเพื่อนไม่น่ารีบเปิดอันติเลย โอเค ไม่ ก็จะลองงัดซะหน่อยโอ้ยเน็ต มันหน่วงกับตัวนี้เลยเพื่อน โอ้น่าจะแพ้มั้งเนี่ยตาเนี่ยดูจากทรงแล้วเน็ตแม่งไม่อำนวยความสะดวกให้เลย แกคลิปก่อน มันอยู่บน3 4อยู่บน4ตัวเลยวะ เทมันกำลังขึ้นไป มันต้องมีสักตัวเดินไปทางเนี้ย นั่นไง โอเคมันไปแล้ว เอานี่ครับโอ้ยโห เดี๋ยวโอ้โห โดนอะไรไม่ได้เจ็บชิบหาย โอ้โหมึงแรงจังวะ โคตรแรงเวโอรอดไหมนะ โอเคเวโอรอดโอ้โหเข้าไปแป๊บเดียวเอง เอานัวไม่เห็นเลย ว่าไม่เห็นเหรออุ้ย มี2ตัวหรอวะไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ต่อยาวๆโอ้โหปาดไม่โดน ไม่โดนสวย โอ้ยเกือบตายเกือบตายโอ้ยโหเน็ต ใจเย็นดิเพื่อน โอ้มึงเกือบตาย จะเมื่อกี้โดนตีอีกทีมึงตายแล้วเมื่อกี้ โอเคมันโผล่บนกันหมดโอ้โหมันเห็นแล้ว โอ้โห โอ้โหติดคือ โอ้ตายตายโอ้โห แม่งงัดรอบสองติดคือว่ะโอ้โหเพื่อนตายหมดเลย แย่แล้ว ไม่จะแพ้แล้วดิอ่ะโอ้15 นาทีแล้วไม่ โอ้โหแม่งเอ้ยอย่าเพิ่งยอมแพ้เพื่อนเมื่อกี้ขอโทษ ทำได้แค่การคีปอ่ะ ทำอะไรมากก็ได้โอ้โหโดนอีก คลิปบนก็เข้าคลิปกลางก็มา โอ้โหปล่อยกลางการไม่ทันแล้วเพื่อน โอ้ย เมื่อกี้พลาดนะแม่งงัดรอบสองติดถือแม่งจบเลย
Be more intoxicating than any spirit.
<laughs> แม่ง อยู่ไหนกันวะเนี่ย อ๋อเน็ตแม่งโคตรเมาเลย อยู่ไหนกันเลย มีหรือเปล่าบอกนี้ โอเคไม่มีมันน่าอยู่ dark กันแหละ
Who walk the edge of
น่าจะอยู่ dark ชัวร์นะนั่นไง โอเคโอ้ย เฮ้ยเทลเอาเทลก่อนเพื่อนเอาเทลก่อนสวย เฮ้ย มันเกิดด้วยมันเกิด เอาวะจบเลยเพื่อนเอ้ย <laughs> แม่ง โอ้เกือบละ ถ้าเมื่อกี้พลาดนะเรียบร้อย โอ้ต้องรีบจบแล้วต้องรีบจบแล้ว น่าจะชนะชัวร์นะ แทงไงเพื่อน มา เป็นเกือบแพ้ ดีที่มันไม่โถมเมื่อกี้ถ้ามันโถมเมื่อกี้มันแพ้ไปแล้วเมื่อกี้ โชคดีจัด ผมยังได้ MVP อยู่เหรอถามจริงนะ คือเมื่อกี้เล่นแบบปัญญาอ่อนมากเลยนะ ยัง <laughs> MVP อีกเหรอวะ เฮ้ยได้ไงอะ MVP ได้ไงวะเมื่อกี้เล่นแบบปัญญาอ่อนมากเลย <laughs> เล่นแบบพลาดโคตรเยอะ MVP ซะงั้น อะไรวะนะงงวะนะ